決定力を
สวัสดีครับ
下げてます。
วันนี้เราจะมาพูดถึงน้องทัดดาวนึกแจ้งกันอีกครั้งนะครับ
下げてますね。
จากการลงสนามไปแล้ว 3 นัด
数は多いので、ここは
ให้กับทีม JT นะครับ
そうですね。
ทุกคนก็น่าจะได้เห็นกันไปแล้วว่าน้องแข็งแรงขึ้นนะครับ
逆に言うと、外国人選手以外の
ทั้งร่างกายการเคลื่อนที่และก็การเข้าบอลนะครับ
センターアドバンテージになってくるので、それがどれだけできるかっていうところも
หรือการรับบอลแล้วก็ลองบอลน้องก็ทำได้ดีขึ้นมากๆ
一つですよね。
และก็ถือได้ว่าเป็นผู้เล่นหลักเลยนะครับที่จะ
これ少し奥になっ
ทำคะแนนให้กับทีมได้ในทุกๆนัดการแข่งขันนะครับ
た。
แล้วก็ต้องขอชมเลยจริงๆนะครับ
セントラサーブは小西サーブです。
ว่าตัวน้องเองก็มีความพยายามสูง
ドラ回っていく。高さが引っかかった。
และทาง JT เองก็เคี่ยวจนกลายเป็นหัวกะทิให้กับทีมนะครับ
今ちょうどまさにマッチアップしてます。今度クロスに行った。
ก่อนที่จะปล่อยให้ลงสนามได้ก็ทาง
よく取りました林。
JT ก็ถือว่า
林が返します。ここは返すダウン
พัฒนาน้องได้มากจริงๆนะครับหลังจากการแข่งขันจบไปแล้ว
林今度中であっと時間差だったんですが合わず。
3 นัดนะครับ ที่น้องได้ลงเป็นตัวจริง
ここで逆にドローズ。
แอดก็เลยนำคอมเมนต์จากแฟนๆมาให้ดูกันนะครับ
返す。
ว่าแฟนๆ
サーブが横浜です。
มีความคิดเห็นกันอย่างไร โดยเฉพาะแฟนๆญี่ปุ่นนะครับเป็น
奥田中のところ、これはしっかり返して中にサットが使う。
มีมุมมองยังไงกับน้อง Thatdao นะครับ
そしてここは南口から林です。
เดี๋ยวเราไปชมกันเลย ความคิดเห็นแรกนะครับ เขาบอกว่าการบล็อก 7 ครั้งเนี่ยมันน่าทึ่งมากๆนะครับสำหรับคนคนเดียว แล้วก็น่ากลัวสำหรับคนอื่นๆด้วยนะครับ ความคิดเห็นที่2นะครับ ก็แสดงความยินดีกับชัยชนะ 15 ครั้งนะครับ ที่ผ่านมาของ JT แล้วก็แนนก็เป็นผู้เล่นที่ประสบความสำเร็จมากๆนะครับ น่าทึ่งสุดๆ จะรอเชียร์นะครับ ส่วนความคิดเห็นนี้นะครับ ก็บอกว่าแนนขอบคุณสำหรับการทำงานหนักนะครับ แล้วก็ทำให้ JT ได้ชัยชนะในวันนี้นะครับ ความคิดเห็นนี้นะครับ ก็แสดงความยินดีเหมือนกันนะครับ เป็นการเล่นที่ยอดเยี่ยมนะครับ และก็แสดงความคิดเห็นต่อว่าเหตุผลที่ Thatdao เพิ่งได้ลงเล่นก็เพราะว่าโค้ชเก็บไว้เป็นอาวุธสำคัญนะครับ ในครึ่งหลังนะครับ และก็เป็นช่วงเวลาดีที่จะได้ทุบเพื่อที่จะได้ชัยชนะให้กับทีมเป็นครั้งที่2นะครับ ก็อาจจะหมายถึงแชมป์ลีกเป็นรอบที่2 ครั้งที่2 นั่นเองนะครับ ความคิดเห็นต่อไปนะครับ ก็พูดถึงสู้ๆนะ เป็นภาษาไทยด้วยนะครับ ภาษาไทยแปลว่าโชคดี แต่ในภาษาญี่ปุ่นก็เหมือนเป็นการสูบบุหรี่ แต่ตรงนี้เขาบอกว่าไม่ใช่การสูบบุหรี่นะครับ ความคิดเห็นต่อไปนะครับ ก็บอกว่าได้ดูนัดนี้นะครับ ได้นั่งอยู่แถวหน้าขอบสนามนะครับ ในความคิดเห็นต่อไปนะครับ การตบเสียงดังมากๆเลยนะครับ การบล็อกก็ยอดเยี่ยมนะครับ และก็ได้เป็น MVP ของวันนี้อย่างสมบูรณ์นะครับ เราไปดูความคิดเห็นต่อไปเลยนะครับ ความคิดเห็นนี้นะครับ ก็บอกว่ามีความสุขมากๆที่ได้เห็นน้อง Thatdao ลงแข่งขันในวันนี้นะครับ อันนี้เป็นจากคนไทยนะครับ ก็บอกว่าพูดถึงความแข็งแรงของ Thatdao ความเร็วความเหนียวอะไรประมาณนี้นะครับ ความคิดเห็นนี้นะครับ ก็บอกว่า Thatdao ได้โชว์พลังจากเป็นผู้เล่นจากประเทศไทยที่โชว์พลังได้ดีมากนะครับ ตบไป 12 แล้วก็บล็อกไป 7 ในความคิดเห็นนี้นะครับ ก็มุมมองประมาณว่า Thatdao ยังไม่ทำไมถึงไม่ได้ลงครึ่งแรกนะครับ ความคิดเห็นนี้นะครับ ก็พูดถึง การแสดงความยินดีแล้วก็รู้สึกตื่นเต้นขอบคุณกับสำหรับการทุ่มเทให้กับทีมทำให้เกมนี้สนุกขึ้นนะครับ แฟนชาวไทยก็ให้ความเห็นเหมือนกันครับดูเพลินนัดต่อไปก็อยากให้ตบหนักๆแบบนี้นะครับ การบล็อกเร็วมากๆนะครับพูดถึงทัดดาว แล้วก็ คนนี้บอกว่าพัฒนาเกมขึ้นเยอะมากนะครับรับลูกสวยๆได้นะครับและคนอื่นๆก็พูดถึงการพัฒนาและก็การพุ่งรับบอลการเล่นของทัดดาวนะครับนี่ก็เป็นกำลังใจที่ดีให้กับทัดดาวเอามากๆเลยนะครับก็อยากให้ทุกคนคอยเชียร์นะครับคอยดูทัดดาวไปเรื่อยๆนะครับ เรามาดูสรุปผลการแข่งขันกับเดนโซนะครับทัดดาวตรงนี้นะครับทัดดาวจะได้12แต้มนะครับแล้วก็บล็อก7แต้มนะครับส่วนเสิร์ฟได้คะแนนทัดดาวไม่มีนะครับรวมเป็น19แต้มนะครับ ต่อไปเป็นการแข่งขันกับฮิตาชินะครับที่ผ่านมานะครับทัดดาวก็ทำคะแนนได้เหมือนกันนะครับแล้วก็มีการบล็อกไป3คะแนนนะครับแล้วก็มีการเสิร์ฟได้1คะแนนนะครับนี่ก็เป็น สรุปผลการแข่งขันที่ผ่านมานะครับ จากการลงสนามของน้องทัดดาวนะครับเอาเป็นว่าถูกใจแฟนวอลเลย์บอลและก็ในอนาคตนะครับน้องก็น่าจะเป็นตัวหลักให้กับทีมชาติได้อย่างสบายรวมถึงการมีโอกาสได้เล่นให้กับลีกต่างประเทศด้วยนะครับเราก็คอยลุ้นและก็ให้กำลังใจกันต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับหากมีข้อติชมหรือคอมเมนต์ใดๆสามารถแสดงความคิดเห็นได้ด้านล่างคลิปนี้นะครับสวัสดีครับ